เอ่ยนอนมองหนีละผ้าปูที่นอนซักแล้วบ่เหม็น
มีกางเกงไหม ฉันนุ่งผ้าถุงไม่เป็น
เป็นหยังใหญ่แล้วนุ่งผ้าบ่ได้ง่ายสิตายเฮ็ดจั่งซี้
พวกหนูเก่งกันจัง ทำเป็นทุกอย่างเลย
ครูท่องเว้าว่าต้องพึ่งเจ้าของก่อน อย่าไปหวังพึ่งผู้อื่น
แล้วพ่อแม่ของพวกหนูไปอยู่ที่ไหนกันเหรอ
เฮาบ่มีพ่อแม่บ่มีบ้านนำ
เอื้อยคืองามคือดาราแท้เอื้อยเป็นลูกคนรวยแม่นบ่จ้า
รวยแล้วก็ต้องพาพวกเราไปเที่ยวได้
ข้อยอยากเห็นทะเล
ข้อยอยากไปหาพ่อ
นี่นี่ พี่อ่ะ พาพวกเราไปได้ทุกที่เลยนะ แต่ว่าพวกเราอ่ะต้องช่วยพาพี่ออกไปจากที่นี่ก่อน เพราะว่าพี่อ่ะต้องไปเอาเงินจากพ่อ
แล้วเป็นหยัง เอ่ยบ่ให้นาราซ่านพาไปละจ้ะ
ก็เพราะพี่สาวโกหกพวกเราอยู่นะสิ แหม งอนผัวถึงขนาดหลอกให้เด็กพาหนีเลยเหรอ ฮะ แบบนี้ต้องทำโทษ เด็กๆ ปิดตา
นี่ปล่อยนะไอ้คนฉวยโอกาส
ใครกันแน่ ที่ฉวยโอกาสหลอกล่อเด็กไร้เดียงสา เธอนี่มันร้ายนักนะ เด็กๆฟังเอาไว้นะ อย่าไปเชื่อใครง่ายๆบางคนหน้าสวยปากหวานพูดเพราะ แต่ว่าใจร้ายยิ่งกว่าแม่มดหรือว่านางยักษ์ซะอีก
นี่เด็กๆอย่าไปเชื่อนะเพราะว่าความจริงแล้วเนี่ยผู้ชายคนนี้เขาเป็น
นี่อยากโตมากกว่านี้อีกหรือไงฮะ แดง เดี๋ยวพาน้องๆไปเข้านอนได้แล้วนะ เดี๋ยวน้ากับเมียเนี่ยจะจูจีกันหน่อย
ออกไปเลยนะฉันไม่อยากเห็นหน้านาย
ทำไม จะหาโอกาสใช้เงิน